กกต.สิงห์บุรีร่วมหารือชี้แจงบทบาทหน้าที่คณะกรรมการการเลือกตั้งและผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำอบต.พร้อมกับตรวจสอบการเลือกตั้ง 28 พฤศจิกายน 2564 นี้ครับ นายชัยชาญสิทธิวิรัตธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีเป็นประธานเปิดชี้แจงคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนตำบลผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนตำบลและเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลและนายกองค์การบริหารส่วนตำบลจังหวัดสิงห์บุรีโดยมีผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสิงห์บุรีมอบหมายภารกิจให้กับคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนตำบลและผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนตำบลพร้อมกับมีการชี้แจงเกี่ยวกับบทบาทหน้าที่และภารกิจของคณะกรรมการการเลือกตั้งเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกฎหมายระเบียบขั้นตอนกระบวนการจัดการเลือกตั้งที่ห้องประชุมจุฑามาศภัตตาคารไพบูลย์ไก่ย่างครับทางนี้คณะกรรมการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนตำบลผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนตำบลและเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลและนายกองค์การบริหารส่วนตำบลจังหวัดสิงห์บุรีมีจำนวน 33 แห่งรวมทั้งสิ้น 165 คนประกอบด้วยอำเภอเมืองสิงห์บุรีจำนวน 7 อบต.รวม 35 คน อำเภออินบุรีจำนวน 9 อบต.รวม 45 คน อำเภอบางระจันจำนวน 5 อบต.รวม 25 คน อำเภอค่ายบางระจัน 6 อบต. 30 คน อำเภอพรหมบุรีจำนวน 4 อบต. 20 คน และอำเภอท่าช้างจำนวน 2 อบต.รวม 10 คน ซึ่งจะทำหน้าที่เพื่อป้องกันและปราบปรามการทุจริตการเลือกตั้งอบต.จังหวัดสิงห์บุรีในวันที่ 28 พฤศจิกายน 2564 นี้ครับ